คนไข้ชักเราต้องทำอะไรบ้าง ต้องเอาช้อนงัดไหมหรือเอาอะไรไปงัดปากคนไข้ไหม สิ่งที่ต้องรู้เลยก็คือ เวลาคนไข้ชักห้ามเอาอะไรใส่ปากคนไข้เด็ดขาด เหตุผลก็คือ เพราะว่าถ้าเราเอาอะไรใส่ปากคนไข้อะมีโอกาสที่จะมีฟันหัก แล้วฟันเนี่ยตกเข้าไปในหลอดลมของคนไข้ทำให้เป็นอันตรายถึงชีวิตได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้คือสิ่งที่ห้ามทำเลยในคนไข้ที่กำลังชักอยู่ แล้วถามว่าเราทำอะไรได้บ้างในคนไข้ชักหนึ่งก็คือเรียกรถพยาบาลนะคะเพื่อให้เจ้าหน้าที่พยาบาลมาดูแลผู้ป่วย ระหว่างรอรถพยาบาล ถ้าผู้ป่วยอยู่ในสถานที่ที่แบบอันตรายมีมีดมีของมีคม หรือเสี่ยงที่จะตกที่สูง เราต้องจัดสิ่งแวดล้อมให้ไม่เป็นอันตรายกับคนไข้ เช่นเอาของที่เป็นอันตรายออก แล้วก็จับคนไข้นอนตะแคงระหว่างรถพยาบาลมาถึง เพื่อป้องกันเสมหะ แล้วก็ลิ้นไปอุดกั้นทางเดินหายใจ โดยปกติคนทั่วไปอะค่ะมักจะชักไม่เกิน 5 นาที แต่ก็จะมีส่วนน้อยบ้างที่ชักเกิน 5 นาที ซึ่งเวลานั้นรถพยาบาลก็น่าจะมาถึงเจ้าหน้าที่พยาบาลก็คือจะให้ยาให้การรักษาผู้ป่วยค่ะ